มีงานดีๆมาฝากครับคุณผู้ชมครับ สมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยครับ จัดงานใหญ่เลยครับ Skin Sense Talk ครับ เรื่องผิวให้ feel good ฉลองครบรอบ 50 ปีกับภารกิจดูแลสุขภาพผิวคนไทยแบบครบวงจร ระหว่างวันที่ 4 ถึง 5 ตุลาคมนี้นะครับ ที่สยามพารากอนนะครับ ภายในงานจัดเต็มด้วยกิจกรรมเพื่อคนรักผิวโดยเฉพาะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาปัญหาผิวกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ตรวจสุขภาพหนังศีรษะและเส้นผมนะครับ ประเมินสภาพผิวแบบออนไลน์ และไฮไลท์สุดพิเศษครับ กับการตรวจการหาการทาครีมกันแดดผ่านกล้อง UV Camera ครับ งานนี้ยังได้ 2 คนดังสายสุขภาพครับ อย่างหมอโอ๊คนะครับ รวมไปถึงคุณแจมรชตะ มาขึ้นเวที talk กันด้วยนะครับ เพื่อแชร์ประสบการณ์การดูแลผิวในแบบตัวเอง พร้อมเคล็ดลับที่ทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตจริงนะครับ มีเสียงสัมภาษณ์ 2 ท่านบางช่วงบางตอนครับ ฟังพร้อมกันครับเชิญครับ
จะมีทั้งการให้คำปรึกษานะครับ มีทั้งเครื่องวิเคราะห์ผิวต่างๆนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าระดับท่านอาจารย์ทั้งนั้นเลยที่มาให้คำปรึกษาในวันนี้นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนังก็ไม่ได้คิดว่าปัจจุบันเราจะมองว่าเป็นเรื่องน่าอายอีกแล้วเนาะก็อยากให้อีเวนต์วันนี้อาจจะเป็นประตูบานหนึ่งนะครับ ที่ใครที่มีปัญหาในใจ แล้วก็อยากเข้ามาปรึกษาก็เดินเข้ามาได้นะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะพบกับวิธีการแก้ไขให้กับเราได้ในระยะยาวด้วยนะครับ
ผมว่าหลาย ๆ คนอาจจะแบบละเลยไปแหละ ถ้าใครไม่เคยมีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้า เขาจะรู้สึกว่าเราไม่ต้องดูแลก็ได้ เราใช้เฉพาะที่เรามีก็ได้ แล้วพอมันมีปัญหาเราค่อยจะไปแก้ไขที่ปลายเหตุอ่ะ การที่มางานเนี้ยผมว่าได้ข้อคิดอะไรไปเยอะมาก เพราะบางอย่างเราอาจจะแบบเตรียมตัวไว้ก่อนก็ได้ รู้ว่าตอนนี้สภาพผิวตัวเองเป็นยังไง ก็มาปรึกษาคุณหมอก็ได้ หรือว่าแบบมาที่งานเลยก็ได้ หรือว่าไปที่คุณหมอที่เขาทำงานอยู่เลยก็ได้นะครับ
การดูแลผิวไม่ใช่แค่เรื่องความงามนะคะ แต่การดูแลสุขภาพนะคะ โดยรวมเพราะผิวเนี่ยคืออวัยวะที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายนะคะ อยากมีผิวที่ดีหรือว่ารู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ ใครที่อยากมีผิวที่ feel good นะ งานนี้เรียนเชิญทุกคนเลยนะ ห้ามพลาดนะคะ
งานนี้พลาดไม่ได้นะครับ